คิดว่าตัวเองยังต้องปรับอะไรบ้างครับ เพื่อให้เข้ากับแท็กติกทีมมากที่สุด
อ่า ก็ต้องปรับเรื่องการเล่นร่วมกับรุ่นพี่ครับ แล้วก็แท็กติก แล้วก็ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ
ตอนนี้มีกองหน้าในทีมหลายคนเลยนะครับ กดดันบ้างไหมครับกับการแข่งขันในทีมที่มากขึ้น
ก็ กดก็กดดันอยู่ครับ ก็มีพี่ๆที่เข้ามาก็มีฝีมือ แล้วก็เล่นดีมากๆครับ
การเล่นในระดับเอเชียที่ผ่านมาครับ ต่างกับการแข่งขันในประเทศของฟิลยังไงบ้างครับ
อ่า ก็บอลเร็วขึ้นครับ แล้วก็ต้องทำอะไรต้องคิดไว้ก่อน ไม่งั้นไม่ทันเลยครับ
มีอุปสรรคอะไรไหมครับ ในการเล่นกับระดับนานาชาติ
อ่า ก็ ตอนนั้นก็คนดูเยอะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดครับ
บรรยากาศในแคมป์ครับ ตอนนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากอยู่ด้วยกันมานานเลย
ก็สนุกมากครับ ก็คุยกับรุ่นพี่ได้ทุกคนครับ
เจอเพื่อนใหม่ๆบ้างไหมครับ
ก็เจอครับ แต่ก็รู้พอรู้จักกันอยู่ครับ
ขอกำลังใจจากแฟนๆหน่อยครับ
อ่า ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ อ่า เราจะพาไปบอลโลกครับ ขอบคุณครับ